สำนักงานกพได้จัดทำแนวทางปฏิบัติตนของข้าราชการพลเรือนตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนเพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางปฏิบัติที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำเพื่อให้ข้าราชการประพฤติตนอย่างมีคุณธรรมและรักษาจริยธรรมอย่างเคร่งครัดดังนี้ ควรปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้และรับประโยชน์เฉพาะทางราชการจัดให้ตามระเบียบไม่ควรแสดงพฤติกรรมซึ่งมีนัยยะเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบหรือปฏิเสธการตรวจสอบของหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบ ควรรับผิดชอบในผลการปฏิบัติหน้าที่ราชการของตน พร้อมรับการตรวจสอบและรับผิดในผลการปฏิบัติงานเมื่อเกิดความผิดพลาด ไม่ควรปฏิเสธความรับผิดชอบเมื่อเกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติงานขึ้น ควรกล้าแจ้งเหตุร้องเรียนเมื่อพบเห็นการกระทำผิดที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการไม่ควรอาศัยช่องว่างกฎหมายเพื่อเอื้อต่อการกระทำผิดระเบียบแบบแผนของทางราชการ ควรเปิดเผยการทุจริตที่พบเห็นรายงานการทุจริตต่อผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยไม่ปล่อยปละละเลยไม่ควรปฏิบัติตามคำสั่งคำขอร้องคำขู่หรืออิทธิพลใดๆหรือกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องชอบธรรม ควรให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนด้วยความรวดเร็วเต็มใจปราศจากอคติไม่เลือกปฏิบัติ และควรวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ไม่ควรอาศัยตำแหน่งหน้าที่อำนวยประโยชน์หรือเลือกปฏิบัติต่อนักการเมืองหรือพรรคการเมือง ควรดำรงตนเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดีโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระบรมราโชวาทหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต ใช้ชีวิตเรียบง่ายประหยัดและปฏิบัติหน้าที่ไม่ควรฟุ่มเฟือย หรือประพฤติหรือกระทำการใดๆอาจเป็นเหตุให้เสื่อมเสียเกียรติภูมิศักดิ์ศรีและภาพลักษณ์ของตนเองและราชการ